Mä sanon tämä kukkia ensimmäinen joko รถฟืนมาดังสนั่นลั่นบ้านเลย อ่อน อ้ายกระปิดกะ ฟ้ามืดฟ้ามัวแล้วจ้ะ เมื่อตอนเช้า แดดจ้าอยู่เลย อันนี้จะเป็นฝั่ง ทางรถไฟฝั่งนี้เลยค่ะมันบังทางรถไฟแล้วทีนี้ลมมันโกรกไม่ได้ หิมะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะแต่ละลายค่ะ มีแววละลายเร็วอยู่ค่ะ เพราะว่าแดดจ้าในช่วงเช้าถึงตอนบ่ายนะคะ อันนี้ก็ตกเย็นแดดร่มลมตกเราออกมาเดินกันค่ะ กับเพื่อนบ้าน ซาวัดแก้บเลย มิตาสนอซาวัดแก้บเลยนี่ก็ โยซาวัดแก้บเลยหน้าบุรินกันซะ มูละออนhyvä naapuri. Hyvä naapuri. Joo.
Ah, se kehuu oikein.
<laughs> On ihan totta. Niin. Kotta luonnon vihanneksiä nousee sitten son ja saa keräämään. Niin. ขนาดทางรถไฟบังลมไว้ด้วยค่ะเด้อเสียงลมยังดังอยู่ก็ขอโทษขออภัยด้วย ไปมาใกล้กินเลย มา yritän puhua suomea.
No joo.
Joo.
Joo. Sä osaat ihan hyvin suomea.
En, en, en vielä. <laughs> Ihan heikko vielä suomi kieli. <laughs> Kun mä puhun väärin, ei haittaa.
Ei se
Koska minä olen ulkomaalainen.
Niin.
Sitten hauska. <laughs> Joo.
Sä ulkomaa.
Mä olen ollut asunut on kaksikymmentä vuotta. Olen Suomessa. Oho.
Onko sä ollut jo niin kauan?
On kauan jo. Siksi minä tulen vanha.
Ai jaa.
<laughs> Kato.
Tuo menee paljon vettä.
Oho, paljon vettä tuolla. ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ทางฟินแลนด์เขาก็ เพื่อนๆบอกมาว่าโซนพูดภาษาฟินด้วยฉันจะได้รู้เรื่อง อันนี้ก็มาถึงคลองน้ำแม่น้ำค่ะ ตรงนี้ก็ป่าผักค่ะ เดี๋ยวปีนี้จะลองดูผักเสี้ยนในป่านี้ ยายสนไม่เคยกินสักทีก็เลยดูไม่ออกแต่ว่าเห็นคล้ายๆกันอยู่ นี่แหละค่ะ น้ำไหลแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปดักปลาแล้ว จ้ะ
Tuonne päin.
ก็โต ก็ตะมินาปิตะก็ตะกติสกะไลตะ เฮ้ยก็ลาโนเซโย
Joo.
ตะมะเนกุน
Tuolta päin.
โยเวซิวิละไกตาตะมะเนน เดี๋ยวดูมาฝั่งนี้จ้ะ ลอดใต้สะพานยายสนไม่กล้าเดินมาคนเดียวฝั่งนี้ยายสนกลัวแบบมันหลอนตัวเองนะคะมันเป็นอุโมงค์อ่ะ โอ้ยตรงนี้ โอ้ยหิมะยังหนาเป็นศอกอยู่ตรงตาตรงสะพานนี่ โอ้ยอยากเป็นเด็กค่ะอยากเล่นเป็นเด็กมากเลย หิมะยังหนาอยู่เลยตรงเนี้ย รู้ถ้ายายสนเดินมาคนเดียวยายสนไม่กล้ามาจับภาพค่ะทำไมถึงบอกถ้าน้ำมันไหลอย่างกันนี้ยายสนเกิดอาการหลอนค่ะเพราะว่าตอนเป็นเด็กเราได้ความจำที่ว่า อยู่เมืองไทยเรานะคะเพราะว่าตะวันมันส่องไปกับน้ำแล้วทีนี้เราจะเห็นแสง เห็นไอ้ก้อนเมฆหรือว่าตะวันเป็นอยู่ในน้ำเหมือนน้ำมันลึกมากแล้วทีนี้ในช่วงในวัยเด็กของเรานะคะ มันก็เลยจำมาจากนั้นเห็นน้ำไหลก็ไม่ได้ก็เลยเป็นโรคกลัวค่ะกลัวที่สุดเลยค่ะ แต่ก็สวยงาม ปลาจะขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูดอกไม้ดอกไม้ตรงนู้นขึ้นแล้วจ้ะ เลสเกเลติโนเซโย กาโตอีฮานะ ดอกไม้แรกของช่วงฤดู ใบไม้ผลินะคะเด้อพอหิมะละลายดอกอันนี้แหละค่ะจะขึ้นมาก่อนเขา มัสนอตมะ กุกเกียเอ็นสินไมแนนโยก กุลลูมิสุลา ซิเตนเซโนเซ กโต อาลกโนเซโย เดี๋ยวก็เห็นแล้วค่ะความสวยงามของที่นี่นะคะ วันนี้ก็เก็บภาพออเดิร์ฟมาฝากก่อนค่ะ มีแววแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ได้ หาผักหาปลากันแล้วค่ะ ปลาก็นี่แหละค่ะรอให้อุ่นแป๊บนึงเพื่อนบ้านบอกว่าเธออย่าตกคลองนะ ยอ เธออย่าตกคลองเด้อ มาเที่ยวธรรมชาติด้วยกันค่ะ เพื่อนบ้านกลัวยายสนลื่นไหลตกคลอง เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้มาเที่ยว